โอ้โห เจอครับกำนันเอ็กครับเราได้จะตามหรือไม่ครับกำนันเอ็กจะทำไม่ทำครับเจอแล้วนะครับมาแล้วครับมาแล้ว
ไปเนี่ย ไปเนี่ย
เข้าเส้นชัย
นิดเดียวเฉือนนิดเดียว
กรรมการยังไม่ได้ยกธงกรรมการอยู่ไหนเนี่ย
เขาสลับเลนไหมหรือรอบเดียวตกเลย
สีน้ำเงินนะครับเป็นน้ำเงิน สีน้ำเงินเข้าครับ กำนันเอฟนะครับเป็นผู้ชนะไปนะ
ใช่อันบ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 ันเลยตัวเนี้ย ใช่
พี่เคยดูแล้วกัน
วิ่งแน่ตัวเนี้ย
กรรมการเส้นชัยครับ
ว่าแต่คนขับ
ไปนะครับคนเดินนะครับ กรรมการเส้นชัยครับ
ดูดิดู ล้อเขาวงเท่าไหร่
ให้ไกลได้พักบ้างนะครับ
เกียร์โฟเขาก็ไม่กำหนดล้อใช่ไหมพี่ขอให้เป็นเกียร์โฟใช่อย่างเดียวใช่ไหม
ล้อเล็ก ใกล้เคียง
อย่าเพิ่งปล่อยตัว
จานบาอยู่ตรงไหนครับประจำจุดด้วย
สองคันเนี้ยน่าใช่
ช่วงเวลานี้นะครับกำลังจับ
คันเป๋นั่นน่ะ
คู่แข่งนะครับ รุ่น มีแข่งวาวโตนะครับ ช่วงรอรถเข้าจุดสตาร์ท
นะครับเครื่องเสร็จแล้วมั้ง
คู่ที่สองนะครับสน.ซับมั่งมีร่องน้ำสีแดงกับสน.ก๊อตร้อยไร่ลุ่งน้ำสีน้ำเงินเอาเข้าจุดสตาร์ทเลยครับ
เข้าสู่สนามครับ สำหรับคู่ที่สองนะครับ สน.ซับมั่งมีครับ สน.ก๊อต ร้อยไร่นะ วันนี้
นี่อยู่งานแข่งรถไถทางเลนหนองโดนครับครั้งที่หนึ่งนะครับอยู่ที่อำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีนะครับ ตอนนี้เป็นรุ่นเกียร์โฟครับ รอบ
สน.ซับมั่งมีนะครับ ร่องน้ำสีแดง ครับสน.ก๊อตร้อยไร่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับ ถ้าทีมงานออกไปแล้วช่วยบอกด้วยนะครับ ทีมงานสนามน้ำพอแล้วครับ ดับเครื่องได้เลยครับดับเครื่องได้เลยเครื่องสูบน้ำดับได้เลย
ครับสำหรับสน.ซับตั้งมีร่องน้ำสีแดงนะครับ กับสน.นะครับ ก๊อตนะครับร้อยไร่ โอ้โหคู่นี้นะ
ควรเข่าวงเลยตัวนั้น เดี๋ยวได้เร่งด้วยโอ้โหเสียงเครื่องดำๆน่ากลัวน่าดูกัน
ความมันกำลังจะเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
ครับผมอยากอยู่รอสักครู่นะครับรอสักครู่
ต้นน่ะได้แน่แต่ปลายไม่รู้เป็นยังไง
เส้นชัยพร้อมไหมครับ
เวลาทั้งสองทีมกำลังจะ
พร้อม
แต่ตัวนั้น
เทียบนะครับ
แล้ว
ควันเยอะ
เทียบ
เส้นชัยพร้อม
อยู่
แล้ว
นะ
อันนี้คู่สองครับเกียร์โฟ
พอไปดูให้ดีนะครับดูให้ดีอยู่ทั้งเลนซ้ายเลนขวานะครับถ้าพร้อม
สน. ซับมั่งมีกับสน. ก๊อตร้อยไร่ครับ
พร้อมแล้ว
นะครับกรรมการยกธง
เดี๋ยวสตาร์ทไม่ติด
ยกธงครับกรรมการ
เจ้าที่เช็คความพร้อม สลับร่องกันแล้วนะครับดูด้วยนะครับสลับร่องน้ำก่อน
ดูดีดูดี
เดี๋ยวหัวหน้าทีมช่วยจำให้ด้วยนะครับ
บอกนะเอาทั้งเจวิ่งเขา
ช่วยจำให้น้องๆเขาด้วยนะครับว่าเขาอยู่ฝั่งไหนนะครับแดงหรือน้ำเงินนะครับ เจ้าที่พร้อมนักกีฬาพร้อมฮะ คู่ต่อไปพร้อมไหม ไป
โอ้โหแล้วครับลองดาวนี้ไปแล้วนี่นะครับสอดอครับสอดอครับร้อยไร่สอดอครับร้อยไร่สอดอครับตั้งมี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  ไปเส้นชัย
เออ เหนียวจัดเลย
สอนอซับมากมีนับไปอีกแล้วนะครับ
นี่ขนาด 200 เมตรฉีกเป็นพุ่งเลย
เขาดิน3นะครับเตรียมตัวนำรถเข้าสู่สตาร์ทครับ
ไวเหลือเกินนะครับไวเหลือเกินโอ้โ
นี่ว่าแค่ 200 เมตร
เขาดิน 3กับจ่าบอลรถเกี่ยว
ห มองไม่ทันจริงๆ
เขาดิน3 อยู่ร่องน้ำสีแดง จ่าบอลรถเกี่ยว2ร่องน้ำสีน้ำเงินบอกทีมงานด้วยนะครับ
โหแรงจัดเลย ก็สตาร์ทตัวเองทั้งคู่ ทีมด้วยกัน นี่ครับชมหน้าผู้เข้าวินเมื่อกี้นี้
นี่ถ้าไม่มีทีมนี้เต็มเลย นี่เขาจัดการหมดเรา ทีมงานผมไม่ได้เลย
สวัสดี FC ที่เข้ามาดูนะครับ ตอนนี้อยู่ที่งานแข่งรถไถทางเลนนะครับอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์โฟครับ เกียร์โฟตอนนี้กำลังแข่งรอบ 16 ทีมอยู่ครับ
ชาวบ้านเล่นกันเองนะเฮีย
กำลังหาตัวแทนเข้าไปแข่งรอบ 8 ทีมอยู่
ในขนาดนี้ก็โอเคแล้ว
ถือว่าคนเยอะอยู่นะพี่
แต่ผมน้อยใจโควต้าเขาไม่มองหรอก เบอร์เล็กๆ
เดี๋ยวบรรจุเข้าชิงแชมป์ประเทศไทย
เดี๋ยวขาดทีมไหนครับ โอเคคู่หนึ่งเขาดินใช่ไหมครับ เดี๋ยวรอได้ครับรอได้ไม่เป็นไรแดดกำลังมาครับรอได้ เดี๋ยวพอแดดลงมาก็จะล่มช่วงเย็นพอดีเนาะ
ตัวนี้แรงนะดูครับ ตัวนี้เครื่องไม่รู้ทำมาจากที่ไหน ตัวนี้รุ่นเกียร์โฟครับ เกียร์โฟสามเพลา
เดี๋ยวรอสักครู่นะแป๊บนึง เขาดินกำลังลมควันอยู่
เขาลงหลายเบอร์
นะ
เขาลงหลายเบอร์แล้วเขาก็ปล่อยตัวนี้เข้าก่อนแล้วเขายังปล่อยไม่สุด
ใช่ เดี๋ยวอันนี้ไปตบตัวอื่น
ใช่ตบเลยเพราะว่ามันทีมเดียวกันมันไขว้กันไม่ได้
เขาก็มาฆ่ากันเพื่อนฆ่า
ใช่ เออ ดูว่าฟังจากเสียงมันจะไม่วิ่งได้ไง
คันไหนครับเนี่ย เขาดิน3กับ จ่าบอลรถเกี่ยว2ใช่ไหม
ตัวเนี้ยโลเลยดูดิ
โลต้านด้วยแกยกถาดสูงจัดเลยยันถาดเยอะ
เครื่องมันไม่ไป
ออกตัวก็น่าจะไม่ได้กิน
ดูเลยเขาทิ้งเป็นนี่เลยนะไปดูเลยถ้าเป็นคันนี้ลงนะ
เขาดิน3ออกไปแล้วใช่ไหมครับ
ออกไปแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวกำลังรถเข้าจุดสตาร์ทนะครับจ่าบอลรถ2
บอลกำลังไป
พี่เช็คความพร้อมด้วยนะฮะ
ครับผม
เอายังไง
ออกตัวไม่ได้
ดู หนักมาก ต้องเป็นชิงแชมป์โลกได้แล้วเนี่ยรถไถในไทยงั้นนะ
ทีมงานเส้นชัยพร้อมครับ
จะมีคน
พร้อมแล้ว
ทีมงานไม่เห็นด้วยมันก็ไป
พร้อมแล้ว
เป็นนี่เขาเรียกอะไรนะ
พร้อมแล้วนะครับ
เคลียร์กันได้ ไปตัวออกมา
วิ่งอยู่นะพี่เทพ
เอาละครับมาแล้ว
จ่าบอลครับ
จ่าบอล
เขามีครับเขามีสามครับ
มันเป็นขุม
คู่ต่อไปนะครับ เสียหยกรถตีกับบ้านหนองมนหนึ่งครับ เสียหยกรถตีกับบ้านหนองมนหนึ่งเอารถเข้าจุดสตาร์ทเลยครับ
รถยักษ์มา ไม่พ้นน้ำเลย
แกเอาวิ่งบนดินเลยตัวเรือห้องเต้น เขาหนักที่หาย
ลงมาพอดีเลยพี่ ปีหน้า